สวัสดีครับ วันนี้ก็มาพบกับผมเช่นเคยนะครับผมกับแอดตี๋นำโชคพารวยนะครับผม วันนี้ก็จะพามารับชมแนวทาง หวยฮานอยสูตร2ตัวรูด งวดประจำวันที่ 29 มกราคม 2566 นะครับผม ก่อนจะไปรับชมรับฟัง ก็ฟังคำเตือนนะครับผมจากทางช่อง คำเตือน ทางช่องเป็นเพียงสื่อกลาง นำเสนอแนวทางเพื่อความบันเทิง ทางช่องไม่สนับสนุนให้เล่นการพนันทุกชนิด เด็กที่มีอายุต่ำกว่า 18 ปี ควรได้รับคำแนะนำจากผู้ปกครองนะครับผม แอดมินก็จะสรุปผลนะครับผมของงวดประจำวันที่ 28 นะครับผม สำหรับวันที่ 28 แอดมินให้รูดอยู่ที่ 1 กับ 0 นะครับผม สำหรับ 0 นะครับผมมา 07 ในรอบเฉพาะกิจนะครับผมสายวิ่งสายรูดนะครับผม สำหรับ 1 นะครับผมมา 71 ในรอบพิเศษนะครับผมมาตัวเน้นตัวเจาะนะครับผม แล้วก็มา VIP นะครับผม 71 อีกทีหนึ่งนะครับผม แล้วก็มา 19 ในรอบปกติแล้วก็ 31 นะครับผมสายวิ่งสายรูดก็ได้เฮนะครับผมทั้ง4นอยนะครับผม ก็ยินดีกับ FC พี่น้องนะครับผมที่มีความโชคดีนะครับผม ก็ไปต่อเลยนะครับผมสำหรับวันที่ 29 นะครับผม สำหรับวันที่ 29 แอดมินจะให้รูดอยู่ที่ 4 นะครับผม4 กับ 5 สำหรับ 4 40 41 42 43 แล้วก็ 47 นะครับผม5ก็จะมี 50 51 52 54 แล้วก็57นะครับผม สำหรับเบิ้ล 11 22 44 55 แล้วก็77นะครับผม สำหรับ3ตัวนะครับผม 642 143 052 แล้วก็354นะครับผม FC พี่น้องที่เข้ามาแล้วนะครับผมก็อย่าลืมนะครับผม กดเลิฟกดไลค์นะครับผมกดติดตาม ให้กับแอดตี๋นำโชคพารวยด้วยนะครับผม เพื่อจะได้เป็นกำลังใจ ในการทำคลิปต่อๆไปนะครับผม สุดท้ายนี้ก็ขอให้ FC พี่น้องมีแต่ความโชคดี เฮงๆปังๆนะครับผม ดูแลสุขภาพด้วยนะครับผม สำหรับวันนี้ก็สวัสดีครับ